เมื่อคุณสูญเสียฟันแท้ไปแล้ว จะมี 3 สิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีค่ะ หมอชีนะคะ ทันตแพทย์ ทันตกรรมบูรณะเพื่อความสวยงาม และทันตกรรมรากเทียมนะคะ เนื่องจากหมอมีประสบการณ์นะคะ ได้ดูแลคนไข้มามากกว่า 10 ปีนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้ที่สูญเสียฟันแท้ไปอย่างถาวรนะคะ จะมีปัญหาเหล่านี้ค่ะ ข้อ1นะคะ เรื่องการทานอาหารค่ะสำหรับการทานอาหารในฟันบดเคี้ยวนะคะ จะทำให้การบดเคี้ยวในฟันด้านนั้นนะคะ มีปัญหาทำให้คนไข้ส่วนใหญ่แล้วก็จะย้ายมาเคี้ยวอีกข้างหนึ่งค่ะ การเคี้ยวข้างเดียวเป็นเวลานานก็จะมีผลต่อข้อต่อขากรรไกรแล้วก็กล้ามเนื้อรอบข้อต่อขากรรไกรได้นะคะ ก็จะต้องไปรักษาในอนาคตค่ะ ข้อ2นะคะในเรื่องของความมั่นใจค่ะ ก็สำหรับคนที่ใช้หน้าตาในการทำงาน หรือว่าในกลุ่มคนที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมากนะคะ การสูญเสียฟันไปเนี่ยก็จะทำให้บุคลิกภาพความมั่นใจ เวลาเรายิ้มเราพูดอะค่ะทำให้เราพูดน้อยลง หรือว่ายิ้มน้อยลงได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ ถ้าเกิดสูญเสียฟันไปแล้วก็ไม่ได้รับการใส่ฟันทดแทนอย่างทันท่วงทีนะคะ ฟันข้างเคียง หรือแม้แต่ฟันคู่ตรงข้ามนะคะ ก็อาจจะขยับเข้ามาในช่องว่าง ซึ่งการขยับหรือล้มเกของฟันเข้ามาในช่องว่างเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆต่อไปได้อีกค่ะ